สวัสดีค่ะ พบกับ Darkcha Hero อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหนัง Shin Kamen Rider นะถือว่าเป็นหนังที่เออครบรอบ ห้าสิบ ปีนะคะแล้วก็ เป็นโอกาสที่แบบว่าเราจะได้ดูต้นกำเนิดของไรเดอร์รุ่นพ่ออย่างไรเดอร์หนึ่งไรเดอร์สองนะคะ ก็แบบเออเราเป็นแฟนไรเดอร์เนาะเราก็ต้องมาสนับสนุนกันนะคะ เพราะว่ากว่าจะมีหนังแนวอย่างนี้ออกมา พูดถึงแบบเป็นหนังตัวรุ่นพ่อเลยอย่างเงี้ยเออกว่าเราจะได้ดูดูเนี่ยก็แบบเออไม่ใช่ง่ายเลยนะก็เลยแบบเอออยากจะมาสนับสนุนแล้วก็มาดูค่ะเป็น ระดับแบบ production เนาะจอใหญ่เลยนะคะอ่ะ เรามาพูดถึง ข้อดีของ Shin Kamen Rider กันดีกว่าค่ะ ก็สำหรับหนัง Shin Kamen Rider นะต้องบอกเลยนะว่าเออหนังเนี่ยมีความที่เขาเนี่ยเคารพต้นฉบับมากเลยถ้าใครเป็นแฟนรุ่นพ่อนะหรือ อชอบไรเดอร์ตัวเนี้ยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยพอเรามาดูแล้วมันจะทำให้เรารำลึกถึงความทรงจำเก่าๆฉาก production ที่ดีขึ้นฉากเปลี่ยนร่างสุดเท่ดูแล้วทุกแบบโอ้ชอบแน่นอนแป้งยังเท่เลยนะอ่าหรือไรเดอร์คิกการต่อสู้อะไรมันชวนนึกถึงจริงๆเราดูแล้วมันรู้สึกเออซาบซึ้งเขา พยายามที่จะเคารพต้นฉบับมากจริงๆแล้วก็เออเอาใจ แฟนๆเอามากๆเลยนะสำหรับคนที่แบบชอบไรเดอร์รุ่นพ่อตัวนี้นะแล้วก็ พวกดีไซน์หรือการออกแบบ ปีศาจอะไรถือว่าเออเข้ากับยุคสมัยมากๆเลยนะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมันเคารพต้นฉบับมากๆมันก็เท่แล้วมันก็สวยมากแบบมันดูอลังมากๆเลยนะอ่าแล้วก็อ่าพวกซีนแต่ละฉากก็ทำมาได้สวยมากมี Easter egg ให้เราได้ค้นหาอะไรแบบเยอะแยะเลยนะแล้วก็ในส่วนของ Sound Effect อ่าเพลงอะไรเนี่ยเพลงรุ่นพ่อนี่คือคือเขาเอามาหมดเลยนะคือพอฟังเนี่ยเออเราอาจจะต้องแบบอุ๊ยอยากกลับไปฟังอีกรอบจังเลยนะโหดูแล้วมันรู้สึกฟังแล้วมันแบบโอ้ย ใจเต้นเงี้ยนะแล้วก็เออเพลง Soundtrack เนี่ยมันก็เออเพราะมากๆเลยนะหนูแบบเออหนูยังแบบเออชอบเลยอยากจะหาฟังมากๆเลยค่ะอืม แต่ว่าในหนังเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่แล้วค่ะคือตัวข้อเสียเนี่ยคือมันเป็นจุดที่ใหญ่มากๆเลยนะก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวบรัดแล้วก็เร็วมากๆเลยคือแต่ละซีนบางทีมันมี feeling มากกว่านี้ แต่เขาทำแบบ ฝึกอะไรเงี้ยคือถ้าคน ไม่เคยดูไรเดอร์มาก่อนไม่รู้จักไรเดอร์มาก่อนเออเขาอยากเป็นคนทั่วไปเนี่ยเออเขาไปดูหนังปุ๊บเขาอยากจะรู้เออเป็นมายังไงคือบอกตรงๆเลยนะคะว่า งงแน่แน่นอนค่ะเพราะว่าเออเขาทำเร็วมากคือรวบรัดคือขนาดเราเป็นแฟนไรเดอร์นะบางบางทีเราดูแล้วยังแบบเออปวดหัวเลยอะไรเงี้ยแบบ อะไรอะอะไรเงี้ยเออแต่ละซีนแบบใส่มาทำไมแบบเออปั๊บปั๊บเปลี่ยนฉากนี้ละปั๊บปั๊บเปลี่ยนอย่างนี้ละเออมันมันดูเรายังไม่เราปรับอารมณ์ไม่ทันนะเออแล้วก็ เออบางทีเราเราแบบแบบเขายังเล่นไม่สุดอะไรเงี้ยแบบอย่างโดยเฉพาะพระเอกเนี่ยรู้สึกว่าเออเขาเล่นแข็งมากๆเลยก็แบบ เหมือนซีนเนี่ยมันต้องใช้อารมณ์มากกว่านี้ให้เราแบบ เข้าใจอะไรเงี้ยแต่มันยังมันไม่ถึงเลยอะเอออาจจะด้วยเวลาที่มันน้อยไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบมันดู รวบรัดอะเร็วเร็วไปหมดเลยอะเออ นางเอกแบบก็ เออไม่ค่อยดีเหมือนกันนะแอบจะเหมือนพระเอกเลยแต่พอมาช่วงท้ายก็เริ่มแบบเออจะดีขึ้นในแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันก็ไม่ค่อยเคลียร์มันแบบเออดูง่าย ไปหมดเปลี่ยนฟุบฟับอะไรแบบ ง่ายมากๆเลยถ้านักแสดงที่รู้สึกว่าเออโอเคจริงๆคือต้องยกให้กับ Rider วี สอง นะคือคือในเรื่องเนี้ยหนูอาจจะไม่ค่อยชอบบทแบบ ที่เขาเสนอเท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยเออคนที่จะเป็นฮีโร่ได้เออมันก็ต้อง แนวนี้แบบเออเข้มแข็งอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแบบ ยังรู้สึกได้เนี่ยแต่ว่า พระเอกอะฮอนโกยังรู้สึกแบบเออยังไม่ค่อยเชื่อตรงนั้นเท่าไหร่แบบเขาเล่นแบบ แข็งไปอะไรเงี้ยเออ แล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องมันเร่งอะเออมันยังไม่ให้เวลานักแสดงให้โชว์ความรู้สึกหรือ feeling มากไปกว่านี้นะเออแต่ว่าตอนจบแบบเขาก็ เออทำได้ดีอยู่แบบเออให้ เรียกยังไงอะ fan service อะเออแล้วก็ให้อ่าคำสอนเจตจำนงในเรื่องจะยังคงอยู่ต่อไปต่อสู้กับช็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เออก็เป็นจุดที่แบบข้อเสียหนักๆเลยนะถ้าแบบได้ทำภาคหน้าเนี่ยก็ควรจะปรับปรุงเรื่องบทเลยนะ แล้วอีกอย่างนึงก็คือ มุมกล้องเนี่ยบางทีแบบเอออันนี้ก็พูดตรงๆว่าเออบางบางซีนหรือบางฉากเนี่ยเออมันก็ทำได้สวยออกมาจริงๆสไตล์ ซี จี ก็คือสไตล์แบบโทคุซัตสึอยู่แล้วอะไรเงี้ย เออแต่บางทีมัน มันมืดมันก็มืดเลยหรือแบบแสงวับอะไรเงี้ยแบบดูแล้วมันเออปวดหัวมากไหนจะบางฉากที่ยังไม่รวมตรงที่แบบมุมกล้องบางทีแบบ มันสั่นมากเหมือนคนถือกล้องแล้วแบบก็แคกก็แคกอะไรเงี้ยเออคนดูเขาก็จะรู้สึกเออปวดหัวอะไรเงี้ยเออแต่ว่าถ้าฉากสู้เลือดสาดอะไรอันเนี้ยชอบอยู่แล้วทำดีเลยเออ เออแต่ถ้าความเห็นส่วนตัวคือแบบ เอางี้ดีกว่าถ้าเป็นแฟนไรเดอร์มาดูอ่ะเออเขาเขาจะรู้สึกเออชอบมันนะเออรักมันพอเขาดูอีกรอบเขาก็อาจจะแบบ ยังไงพอดูอีกรอบแรกเออเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเพราะมันรวบรัดมากอะไรเงี้ยพอมาดูรอบสองเขาพยายามจะแบบเออเก็บรายละเอียดกิมมิคให้ได้มากที่สุดเพราะว่าในหนังเนี่ยมันมีอะไรให้เราเออไปค้นหาแบบ เยอะมากๆเลยนะแต่ว่าเออถ้าสำหรับคนดูทั่วไปนี่เข้าไปดูเนี่ยเขาบอกตรงๆเลยว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกแบบเออสับสนแล้วก็แบบงงไปหมด เออ มันดูแล้วแบบปวดหัวอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ นั่งดูหนังเป็นไงอ่ะเป็นหนังที่เข้าโรงขนาดเนี้ยมันควรที่จะ เข้าถึงคนทุกคนถูกไหมคะแต่ว่า เขาทำได้เหมือนแค่เฉพาะแฟนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเงี้ยแต่เขาไม่สามารถทำให้คนทั่วไปเข้าไปดูเนี่ย อินกับ เอ่อเรื่องที่เขาสื่อขึ้นมาได้เงี้ยเออเหมือนที่เขาทำเหมือนทุกคนจะต้องเข้าใจหมดแต่มันมันไม่ใช่ไงมันมันแทบจะไม่เข้าใจเลยอ่ะเออนั่นแหละคือความเห็นส่วนตัวถ้าเขาอยากจะเคารพเนื้อหาแบบครอบคลุมทุกอย่าง ขนาดเนี้ย ความเห็นส่วนตัวคือมันควรจะเป็นซีรีส์มากกว่าเออถ้าถ้าเป็นซีรีส์อ่ะเราจะ รับรู้ถึงอารมณ์ตัวละครแต่ละซีนมันสื่ออะไรทุกตัวละครเราจะได้รับรู้ว่าเออเขาทำอะไรยังไงแบบเข้าใจมากกว่านี้เออแต่เนี่ยด้วยความที่ว่าเออมันเป็นหนังภาพยนตร์เนาะมันก็คือมันจะรวบรัดเลยเงี้ยเออซึ่งมันแบบเออมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าหากว่าได้ทำเป็นซีรีส์เงี้ยมันจะโอเคกว่านี้ไงอืมนี่แหละคือความเห็นส่วนตัวค่ะแต่ถ้าคุณเป็นแฟนไรเดอร์นะเราควรจะมาสนับสนุนค่ะอืมถ้ายิ่งเป็นแฟนโชว์แล้วเราต้องมาดูนะคะว่าเออเขาทำยังไงแต่โดยรวมคือเนื้อหาเนี่ยพยายามจะเคารพต้นฉบับให้ได้มากที่สุดนะอาจจะมีการตีความหมายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้เออนั่นแหละแต่ว่าคือมันน่าเสียดายตรงที่แบบว่าเออเขาน่าจะให้เวลามันมากกว่านี้ไงเออแต่เนี้ยมันเป็นหนังไงเออค่ะตามนี้ค่ะไปดูกันเยอะนะคะ เฮนชิน。